ชาวบ้านพบกลุ่มคนต่างด้าวไม่ทราบสัญชาติและ40 คนนี่ตอนแรกตกใจนะว่าเป็นชาวโรฮิงญามั้งได้มั้งนะครับโอ้ยอดในอินดูนี่โยกชายหาดวัดท่าฉัตรไชยนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเพื่อดำเนินการตามกฎหมายครับเนี่ยภาพที่เราเห็นนี่แหละครับ เมื่อตี 3กองแรแต่ว่านะครับนายศิวัฒน์ระวังกุลนายอำเภอท่าล่าง ภูเก็ตได้รับการประสานนะครับนะจากคณะทำงานก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายวิวัฒน์จินดาพลครับว่าชาวบ้านนี่ไปพบกลุ่มชาวต่างด้าวนี่ไม่ทราบสัญชาติที่เราเห็นในภาพนี่ก็ถ่ายคลิปไว้ได้นะครับเดินอยู่บริเวณชายหาดวัดท่าฉัตรไชยแหละแค่หมายข้าวอะสภาพนี่ไม่ต้องห่วงเลยเหนื่อยอิดโรยนะครับ
อืม
ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านเองคือนายพานุพันธ์จินดาพลนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ท่าฉัตรไชยพร้อมด้วยตำรวจท่าฉัตรไชยฝ่ายปกครองก็ได้นำตัวมาที่บริเวณด่านตรวจภูเก็ตนะครับท่าฉัตรไชยเพื่อตรวจสอบรอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบความชัดเจนเอาไปไหนมาไหนนี้
นะคะทีนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีทั้งแมท49 คนใน 49 คนนี้ค่ะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็มีเด็กกัน แล้วก็ในจำนวนนี้เป็นเด็กที่อายุต่ำว่า 15 ปีถึง 12 คน แล้วก็มีผู้หญิงที่วัดตั้งทองอยู่ 1 คนค่ะทางแมทเมื่อที่พี่เบาเกรียงบอกเลยว่าอยู่ในสภาพอิดโรยเนี่ยค่ะการมีการสอบถามผ่านลามและก็รู้ว่าเดินทางมากับเรือประมงจากบังคลาเทศโดทางแมท75
โอ้
คนค่ะเพื่อที่จะไปยังประเทศที่3ระหว่างนั้นก็เห็นว่ามีการรบกัน แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะก็เลยถูกนำไปปล่อยไว้ที่บริเวณชายฝั่งก็ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนเหมือนกันก่อนที่จะมาพบกับเจ้าหน้าที่ของไทยเรานี่แหละโดยบางส่วนก็มีการวิ่งหนีลบไปเนี่ยค่ะส่วนที่เหลือเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็นำตัวมาเพื่อที่จะสอบปากคำแล้วก็ให้การช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมค่ะ
อ๋อ ครับทางด้านนายอำเภอเองแกบอกหลังจากรับรายงานก็ได้แจ้งผู้บังคับบัญชาทราบนะครับพร้อมประสานฝ่ายปกครองในพื้นที่ทำการตรวจสอบช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมนะครับเบื้องต้นก็ไม่สามารถบอกได้เป็นสัญชาติใดโดยรอเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเลยครับพมเนี่ยเข้าขัดกรองนะครับตามขั้นตอนของกฎหมายอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นี่เห็นว่าล่าสุดก็รู้เลยนะเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานี่แหละครับ